อืม ในบ่ครบดอกแต่จะบาทบ่ เหลืออยู่ที่ซ่องนี่ สามร้อยกับแปดสิบ เอาพาเลยมื้อนี้ มือออก พาเลยพาเลย พาไล่ไหนล่ะ พาไล่เดียว มึงอย่าเห็ด อืมพาไงเนี่ย ฮะ พาง่ายๆมันตัวนี้ มันบางเนาะนั่น จะปิดมันบาง
เนี่ย
แม่แม่เอาเอ็ม
อืม ไม่ใส่หรอก อืม
มันสิถึงเมื่อเนาะยัง
อืม อืม โอ้เก็บเต็มว่ะมามาใกล้ๆเปิดแฟลชบ่เปิดเบิ่งนี่ โอ้เปิดแฟลชเบิ่ง
อ้า
มือออก
ว
นี่มันก็แกล้ง
ว้าวว้าว
เออ
อืม
อืม
มันถึงเมื่อเนาะ
ว้าว ว้าว
อีบ้ายังแทะ
นี่จะเรียก
ดีใจได้มีเงิน
อัน
เออเงิน
บัดบัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเนี่ยบ้าน
โอ้
เอาไปบาทหนึ่ง
ว้าว
นี่
ไม่มีนะ
เห็นบ่นี่
ว้าวไม่เจอนะ เอาละ
ไหนอู้ พูนหันให้พวกเขาเบิ่งพุ่นยกขึ้น
มีดมีด
มีดมีด
ไหนอะเบิ้งได้เยอะบ่
เบิ่งเบิ่ง นี่ได้ทำนี่
นี่มัน
นี่ยางหลายเลยพี่
ว้า
เออ
ว
มึงออกมามึงออกมามึงอีกที่ให้มึง เอาพี่เอามายัดพี่นั่งตรงนี้ อืมอืมน้องนี่ อู้
ว้าว
นี่พี่ของจูกู
เอ๊ะ
นี่คุณ นี่เมื่อนะ
เอ๊ะ นี่ไปกันเลย
นับด้วยนะ
นี่แม่ นี่มา
เกียบเต็มกับปุกว่ะ
นี่กันแล้
อื
ว
อ
ว้าว
อ้าวนี่นี่นี่ อื
นี่
มจะเป็นเงินเท่าไหร่มา สองหมื่นกว่านี่แหละบ่ฮอดสามหมื่นดอก
สองสอง ว้าว
เอาไป